จกรรมของสายฟรีเดี๋ยวเรามารอลุ้นกันว่ากิจกรรมของสายฟรีอย่างที่รูปเปิดตัวเกมเลยนะครับที่พี่ได้เปิดให้ดูข้างต้นเลยนะครับนี่
น้องๆ คนไหนนะครับที่ต้องการจะซื้อรหัส Free Fire หรือว่าต้องการที่จะขายรหัส Free Fire นะครับผมแล้วก็ยังไม่มีเพจดีๆ พี่มีเพจมานำเสนอครับกับเพจโซนเกมนะครับผมเพจนี้นะครับผมรับรองเลยการันตีนะครับได้จริง 100%ไม่เกรียนนะครับผมและที่สำคัญนะครับรหัส ID ที่นี่ราคาเป็นกันเองมากนะครับอย่าลืมนะครับผมพี่ขอฝากเพจนี้ไว้ด้วยล่ะส่วนลิงก์นะครับเดี๋ยวพี่จะทิ้งไว้ให้ใต้คลิปนะ
เอาละครับผมก่อนอื่นพี่ต้องขอกราบสวีดัสสวัสดีชาวกรีน่าฟรีไฟที่เคารพรักท่านด้วยนะครับผมอยู่ช่อง 1998 ZA K บัตฟักเกอร์กับพี่แน็กคนเดิมอีกเช่นเคยนะครับเนาะสำหรับวันนี้นะครับพี่ก็จะพาไปดูในส่วนของการอัปเดตกิจกรรมใหม่ล่าสุดที่มีในเกมรวมไปถึงนะครับสำหรับอัปเดตใหม่ที่จะเข้ามาในส่วนของเซิร์ฟประเทศไทยเกี่ยวกับ Free Fire All Titan นะครับถ้าอยากรู้ว่าชุดใหม่จะสวยขนาดไหนเด็ดขนาดไหนโดนขนาดไหนนะครับดูคลิปนี้ให้จบด้วยนะครับผมและที่สำคัญขอสักนิดนึงแล้วกันสำหรับคนที่เป็น FC พี่จริงๆนะครับอย่าลืมพิมพ์ชื่อเล่นแล้วก็ติด #1998ZA กันด้วยนะครับผมเนาะเอาละก่อนที่เราจะเข้าเรื่องกันนะครับสำหรับใครๆนะครับหรือว่าน้องคนไหนนะครับที่ยังไม่ได้เอาโค้ดกล่องสุ่มสกินปืน Creator Gun Box นะครับสามารถเข้าไปเอาได้ที่คลิปนี้เลยเดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ตัว i และก็ท้ายคลิปนะครับสำหรับโค้ดตัวนี้นะใส่ได้จนถึงวันจันทร์ที่จะถึงนั่นเองนะครับผมนอกเหลือเวลาอีก1วันนะครับผมมาเราเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดสั่นกระดิ่งกด subscribe ไว้พี่ด้วยจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆแบบนี้นั่นเองนะครับผมมาเรามาเข้ากิจกรรมแรกกันเลยดีกว่านะครับสำหรับกิจกรรมแรกเลยที่มีในเกมนะครับก่อนที่จะไปดูในส่วนของการอัปเดตและกันเนาะสำหรับกิจกรรมใหม่ล่าสุดเลยนะครับนี่ท่องโลกซุปตานะครับสกายเลอร์นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่ามันจะเด็ดจะโดนขนาดไหนนะครับมันก็อยู่ในที่ร้านค้ากันเหมือนเดิมนะครับผมราคากล่องอยู่ที่ 25 เพชรนะครับผมต่อ1กล่องนะครับเดี๋ยวเราจะมาลองสุ่มให้ดูกันด้วยนะครับเนาะในนี้มีอะไรบ้างนะครับก็จะประกอบไปด้วยในส่วนแรกเลยก็อันนี้เป็นชิ้นแรกนะครับผมก็เป็นในส่วนของ iWall MGP นะครับผมนี่ประมาณนี้เลยค่อนข้างที่จะสวยอยู่นะครับถ้าใครอยากได้อย่าลืมมาจัดกันด้วยนะครับนี่ประมาณนี้เลยในส่วนของ iWall นะครับต่อไปจะเป็นในส่วนของชุดนะครับผมแน่หัวขาวแบบนี้เลยนะครับชื่อว่าอะไรเนี่ยเดี๋ยวทรงซุปตาวันหยุดนะครับผมเอ้ยสวยอยู่นะสำหรับทรงผมเนี่ยแต่พี่ชอบมากเลยในส่วนของแว่นตานะครับผมนี่ประมาณนี้เลยแล้วก็เสื้อนะครับผมถ้าใส่ครบเซตแล้วบอกเลยว่าโคตรสวยนะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นในส่วนของกล่องดวงใจนะครับ Superstar Box นั่นเองนะครับผมแล้วก็มีในส่วนของ airboard ด้วยแล้วก็มีในส่วนของชุดอันนี้ก็เป็นทักซิโดนะครับบุรุษปริศนาเป็นชุดสีม่วงนี่แล้วก็อีกหนึ่งอย่างนะครับนี่ black suit นะครับบอกเลยว่าเซตนี้สวยจริงๆนะครับผมแล้วก็จะมีในส่วนของของรางวัลรองลงมาก็คือเหรียญแฟชั่นสีเหลืองนะครับเพื่อนำไปแลกเปลี่ยนนะครับในส่วนนี้นั่นเองนะครับนี่ก็ตามนี้เลยนะครับเนาะเดี๋ยวเราจะมาสุ่มกันละกันสัก10กล่องแบบขำๆนะครับมา10กล่องนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ250เพชรนะครับผมมาเดี๋ยวเรามาดูกันถ้าใช้สักแค่แบบ10กล่องเนี่ยเราจะได้เยอะเราจะได้ของถาวรได้ของแรหรือเปล่านะมานะโม เพียงครับจังหวะนี้ครับ10กล่องครับมาจังหวะนี้ต้องมาคำว่าเกลือไม่มีครับสำหรับพี่นะกดเปิดไปโอ้โหเย้เค5กล่องโอ้โหไม่มีอะไรเลยโอ้โหตายแล้วทุกคนตายแล้วเลยอย่างนี้ตายเลยนี่ครับผมเนาะนี่อ้าว GM มาหลอกขายอีกแล้วนะครับสำหรับผ้ากังฟูนี่ครับผมในราคา199เพชรนะลดตั้ง 50% เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนเย็ดเคประมาณนี้เลยเดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนของกิจกรรมที่พี่บอกว่าจะมีในส่วนของการอัปเดตใหม่แล้วกันเนาะสำหรับ Free Fire All Titan เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยดีกว่าครับนี่เลยนะครับเปิดตัวมาได้นะครับผมสำหรับ Free Fire All Titan นะครับผมนี่อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของรูปนะครับข้อมูลตอนนี้พี่ไปหาใน IG เลยนะครับผมนี่ก็น่าจะเข้ามาจริงๆนะครับไม่ใช่เป็นข่าวลือแล้วนะครับเนาะตอนนี้น่าจะขอแบบสัญญาอะไรกันสักนิดนึงแล้วกันเนาะก่อนที่จะเข้าเพราะว่าอาจจะมีการอัปเดตครั้งยิ่งใหญ่เลยสำหรับนี่ครับรูปเปิดตัวนะครับสำหรับ Free Fire All Titan นะครับประมาณนี้เลยนะครับนี่เป็นสำหรับรูปแอนิเมชัน2ตัวนี้ต่อสู้กันเลยนะครับและที่สำคัญนะครับมีคนโดดร่มด้วยนะครับแล้วก็มีเครื่องบินนะครับบ่งบอกถึงเอกลักษณ์ของ Free Fire นะครับแล้วก็มีโลโก้ Free Fire ด้วยเดี๋ยวน่าจะเข้ามาเร็วๆนี้นะครับผมเนาะในส่วนแรกของชุดเลยนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของหน้ากากนะครับผมเนาะเดี๋ยวพี่จะเขียนว่าส่วนหัวแล้วกันเนาะโอเคสำหรับส่วนหัวนะครับผมนี่สำหรับหัวแรกเลยนะครับก็จะเป็นในส่วนของลักษณะแบบนี้เลยแววตาเบิกโพงนะครับปากแบบมุมปากเขาเรียกว่ามุมฝีปากปิดนะครับผมจมูกโด่งนะครับผม ก็สำหรับรูปที่2นี่ก็แสดงถึงความตลกนะครับผมตลกมากเลยนะคือแบบนี้เลยนี่ครับนี่สำหรับรูปร่างที่2นะครับผมก็จะเป็นรอยยิ้มแบบนี้เลยแล้วก็มีฟันแบบติดทีแบบนี้เลยนะครับเนาะเมื่อเปรียบเทียบกับรูปแรกแล้วแบบขำเลยนะครับสำหรับหัวแรกนะจะเป็นแบบแนวโกรธนะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของหัวที่3นะครับก็จะเป็นในส่วนของเป็นแบบชุดกล้ามนั่นเองนะครับผมเนาะอันนี้ก็เป็นชุดกล้ามยังไงเดี๋ยวพี่จะเปิดให้ดูอีกทีนึงนะครับสำหรับชุดแล้วกันเนาะอันนี้ให้ดูในส่วนของส่วนหัวก่อนนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นในส่วนหัวที่4นะครับก็จะดูแบบดิบๆเถื่อนๆน่ากลัวน่ากลัวสักนิดหนึ่งใครชอบหัวไหนบ้างอย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่คิดว่าถ้าเอามาขายในเกมเมื่อไหร่รับรองว่าขายดีแน่นอนหรือว่าเอามาจัดในส่วนของกิจกรรมนะครับผมพี่คิดว่าอาจจะมีบางส่วนนะครับที่เป็นของกิจกรรมของสายฟรีเดี๋ยวเรามารอลุ้นกันว่ากิจกรรมของสายฟรีเนี่ยจะเป็นในส่วนไหนนะครับผมเนาะอันนี้ก็เปิดให้ดูกันก่อนนะครับนี่สีหัวคร่าวๆนะครับประมาณนี้เลยนะครับผมเนาะในส่วนต่อไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของชุดนะครับผมเนาะในส่วนของชุดนะครับไม่รู้ว่าเขาจะปิดเซ็นเซอร์ทำไมนะครับอันนี้เป็นในส่วนของเซิร์ฟต่างประเทศนะครับผมนี่ก็ประมาณนี้เลยมันไม่ได้โป๊อะไรขนาดนั้นนะแต่เขาปิดเซ็นเซอร์ไว้พี่เอาวิดีโอมาให้ดูเลยกันนี่สำหรับชุดแรกครับก็จะออกแนวแบบนักกล้ามแบบนี้เลยนี่ครับนี่ไขมันเป็นมัดๆเลยนะครับสำหรับท่านนะครับทุกคนนี่ประมาณนี้เลยแล้วก็ดูสังเกตดีๆจะมีเอฟเฟกต์ตรงปากด้วยไม่ได้ตรงปากสิตรงแก้มนะครับจะเป็นควันออกมาด้วยนี่ครับค่อนข้างที่จะสวยเลยนะครับนี่อันนี้น่าจะเป็นหน้ากากอันที่3นะเห็นไหมหน้ากากแบบชุดกล้ามนะครับผมนี่ประมาณนี้เลยก็พี่คิดว่ามันจะเท่อยู่นะครับน่าจะเป็นแบบชุด rare เลยอนาคตแบบใครมีชุดออไททันรหัสนี้ต้องแพงมากอะไรประมาณนี้เลยนี่ครับเนาะก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับชุดแรกนะครับผมนี่ก็ค่อนข้างที่จะสวยนะครับมีใครชอบชุดแรกบ้างอย่าลืมคอมเมนต์นะครับต่อไปเนี่ยจะเป็นในส่วนของชุดที่2นะครับเนาะชุดที่2ก็มันก็ไม่ได้โป๊แต่แบบมันปิดทำไมอะ <laughs> ไม่เข้าใจนี่ครับผมนี่สำหรับชุดที่2นะครับก็ลดขึ้นมานิดหนึ่งลดหุ่นนะครับผมนี่สำหรับชุดนี้ก็จะประมาณนี้เลย อย่างที่รูปเปิดตัวเกมเลยนะครับที่พี่ได้เปิดให้ดูข้างต้นเลยนะครับนี่ก็จะเป็นใน2ตัวหลักๆประมาณนี้เลยนะครับนอกก็มีมากกว่านี้แหละ แต่พี่ไม่ได้มาหามาทั้งหมดนะครับพี่ก็หามาแค่บางส่วนเท่านั้นนะครับเดี๋ยวน้องจะเบื่อเอา อันนี้ก็น่าจะเป็นในส่วนของหน้าที่4นะครับผมหรือว่าเป็นในส่วนของหัวที่4นั่นเองนี่ดูเต็มๆชุดก็จะประมาณนี้เลยนะครับนี่ค่อนข้างที่จะเท่นะครับสำหรับชุดที่1กับชุดที่2ใครชอบชุดไหนบ้างอย่าลืมรายงานตัวกันด้วยนะครับผมนี่สำหรับอีกหนึ่งอย่างครับ P90 นะครับผมนี่จะเป็นลายใหม่นะครับสำหรับกิจกรรมที่จะเข้ามานั่นเองก็จะเป็นลายนี้เลยนะครับเป็นรูปไททันเลยนะครับผมนี่เป็นแบบชุดกล้ามนะครับผมประมาณนี้เลยนะครับนี่สวยอยู่นะครับเนาะเดี๋ยวเข้าเซิร์ฟประเทศไทยเมื่อไหร่นะครับรับรองว่าเด็ดแน่นะครับสำหรับกิจกรรมนี้พี่คิดว่าอีกประมาณสักเดือนหนึ่งหรือว่าเดือนหน้าหรือว่าปลายเดือนนี้อาจจะเข้ามานะตอนนี้ก็ยังไม่มีข้อมูลที่แน่ชัดนะครับเนาะแล้วก็อีกหนึ่งปืนนะครับก็จะเป็น M1014 หรือว่าลูกซองธรรมดานั่นเองนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับลักษณะของ skin นั่นเองสำหรับลักษณะของ skin นะครับก็จะเท่กว่าในส่วนของ MP40 นะครับแล้วก็เท่าที่พี่เคยรีวิวไปเมื่อก่อนนะครับปืนนี้มันแบบสามารถอัปเดตได้พี่ยังไม่เข้าใจเลยว่ามันอัปเดตได้ยังไงนะครับไม่ใช่ว่าอัปเดตได้ถึงเลเวล7อย่างเราเคยทำกันนะในส่วนนี้นะครับก็คือในส่วนแรกมันก็จะ damage บวก1นะครับเมื่ออัพเต็มมันจะเป็น damage บวก2แต่ไม่น่าเข้าใจนะครับว่าปืนตัวนี้มันจะอัปเดตยังไงนะครับรอกิจกรรมเข้ามาเต็มๆดีกว่าแล้วเราค่อยมารีวิวอีกทีนะครับจะได้ข้อมูลแบบแน่ชัดกว่านี้เนาะอันนี้เอามาให้ดูถึงความสวยความเท่ความโก้ความหรูนะครับสำหรับ MP90 กับ M1014 กระบอกไหนสวยกว่ากันอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับผมนี่ประมาณนี้เลยนะครับทุกคนสำหรับ skin ปืนทั้งหมดแล้วก็ชุดที่จะเข้ามานั่นเองนะครับก็เป็นข้อมูลบางส่วนที่พี่หามาให้นั่นเองนะครับวันนี้นะครับสำหรับกิจกรรมที่พี่มีรีวิวไปทั้งหมดนะครับก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับถ้าใครที่ชอบคลิปนี้นะอย่าลืมกดติดตามกดสั่นกระดิ่งกด Subscribe ไว้พี่ด้วยจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆแบบนี้นั่นเองแล้วก็เจอกันใหม่ EP หน้านะครับสำหรับ EP นี้พี่ขอตัวลาเพียงเท่านี้ครับบ๊ายบาย